สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โนแมนตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
Wir sind jetzt hier bei den äh, Königsschlössern äh, Hohenschwangau und äh, Neuschwanstetten.
คืออยู่ใกล้ๆกันนะ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆกับอะไรนะ
Neuschwanstein, sorry.
Genau Neuschwanstein <laughs> โนแมนพูดสนิทงงเลย เออเนี่ยเราอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋ว หรือว่าคุณโนแมนนี่เลย
Hier ist doch da.
Hohenschwangau Hohenschwangau กลัวจะออกเสียงผิดนะ อย่างเอ่ออะไรนะ Füssen นะคะ คือมันก็เป็นแบบตัว U แบบจุดๆอะเนาะ เวลาเราออกเสียงอะคนไทยกับคนเยอรมันมันออกเสียงต่างกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่านิดก็ไม่ได้เกิดที่นี่เนาะ มันก็อาจจะมีแบบเพี้ยนบ้างนะคะ นิดๆหน่อยๆก็อย่าว่ากันนะ นี่เลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นทริปแรกของเราที่นี่เลย นี่ก็จะเป็นข้อมูลเพิ่มเติม เราจะต้องฉีดวัคซีนก่อนนะคะ ถึงจะเข้าได้ ก็ประมาณนี้ เราเดินเข้ามาประมาณสักห้าสิบเมตร ก็จะเจอมองจากข้างล่าง ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ฝนตกปล่อยๆ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ อือหือ มีรถมาด้วยถ้าใครอยากจะนั่งนะคะ เขาก็มีบริการ เอ่อ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น Hohenschwangau เนาะ ส่วนข้างบนนู้นนะคะ ถ้าเราเดินขึ้นไปก็จะเป็น เอ่อ Neuschwanstein นะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ถ้าอากาศดีนิดว่าก็น่าจะเดินสนุกนะ แต่ว่าฝนตกนะคะ ก็เลยไม่เท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอก ห้องน้ำนะคะ ไปทางซ้ายมือ ticket ขวามือ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็จะไปต่อ ทางเดินเลี้ยวมาตรงนี้นะ เมื่อกี้คิดว่าต้องตรงไปทางนู้น ก็มีสองสามทางแยกนะคะ ดีเขามีป้ายบอกเนาะ นี่ก็เพิ่งเห็นนะคะ เนี่ยก็เดินขึ้นเขาไป อุ้ยไม่ไกลนะ ใกล้กว่าที่นิดคิดอีกอะ่ะ คือตอนแรกคิดว่าน่าจะเดินไปแบบเป็นกิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะ พอมาจริงๆก็โอเคนะคะ เดินไปแป๊บเดียว โนแมนเขาสั่งตั๋วตั้งแต่ในอินเทอร์เน็ตนะ ก็คือเอ่อเมื่อกี้เนี่ยเราให้เขาเช็คเฉยๆนะคะ พวกเราจอดรถข้างล่างเลยนะคะเอ่อพอเดินขึ้นมาประมาณสักร้อยเมตร ข้างบนก็จะมีที่จอดรถนะ ก็แล้วแต่คนเลยนะคะ ข้างล่างเราจอดแปดยูโรนะ ข้างบนนี้ไม่เห็นป้ายนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าค่าจอดรถเท่าไหร่ เดินแค่นี้ก็หอบแล้วนะ <laughs> โอ้ย อีกนิดนึง คือไม่ไกลก็จริงแต่ว่าเป็นเนินเขาอ่ะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ เราเดินมาจากทางนั้นนะคะ แล้วก็ขึ้นมาเช็คตั๋วประมาณจุดนี้นะ แต่ว่าถ้าใครจะขับรถขึ้นมานะคะ อย่างที่นิดบอกว่าข้างบนก็มีที่จอดรถ แต่ว่าคือระยะทางก็พอๆกันนะ ก็ต้องขับมาถึงนี่นะคะ แล้วก็จอดรถที่นี่ แล้วก็ มาเช็คตั๋วที่ตรงนี้เหมือนกัน ก็คือระยะทางพอๆกันนะคะ ก็เลือกได้เลยนะ <laughs> ว่าจะจอดที่ไหน โน่นนักท่องเที่ยวมาเป็นแบบคันรถบัสเลยนะ เขาขึ้นไปข้างบนเสียดายที่ยอดเขา มองไม่เห็นเลย มีแต่หมอก มาวันฝนตกก็แบบนี้แหละเนาะ เสียดายนะคะ มองไม่เห็นอะไรเลย ถึงแล้ว แต่ว่าเรายังเข้าไม่ได้นะคะ กำหนดเข้า สิบเอ็ดโมงเช้า น่าจะเป็นรอบๆมากกว่านะ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ต้องเช็คดูอีกทีหนึ่ง Es ist um elf Uhr Eintritt und dann wann noch? Wie viel Uhr noch?
So, jede Stunde, glaube ich.
เอ่อน่าจะประมาณนั้นนี่ก็คิดว่านะคะ ทุกๆหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยเขาก็จะให้เข้าไปชมแล้วก็ เอ่อให้ออกมาเนาะแล้วก็รอรอบต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งวันวันนี้อากาศไม่ดีคนก็เลยไม่เยอะ ตอนแรกโนมันบอกเออจะจองตั๋วที่หน่อยเอ่อชวานสไตน์แต่สรุปว่าเออมันเต็มอะแล้วสรุป <laughs> เอายังไงก็ไม่รู้เขาบอกว่ายังมีที่ว่างนะ เราก็เลยแบบคิดดูก่อนนะคะ คิดว่าคงไม่ไป เพราะว่าถ้ามาคราวหน้านี้อยากจะพาน้องฟิโอน่าน้องซาร่ามาด้วยนะคะ แล้วก็แบบนั่งรถมาขึ้นไปอะเนาะ เด็กๆคงตื่นเต้นนะ วันนี้ก็เลยมาดูที่นี่อย่างเดียวนะคะ มาชมวิว ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งหนูมันอยากให้ถ่ายภาพ เหลือเวลาอีกตั้งสี่สิบนาที เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดู เผื่อมี ที่ให้ชมวิวนะคะ <laughs> โอเค มีบันไดอีกนิดหน่อย ไปดูฝั่งนู้นเนาะเผื่อมีที่ให้ชมวิว มันแข่งกันรอย มาชมบรรยากาศ นกน้อย เดินขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้โห ตรงไหนหน้าขึ้นข้างบน ตรงนี้เป็นประตูทางเข้านะคะ มาดูนิดนึง ถ้ามาตอนกลางคืนก็น่าจะสวยอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเขามีไฟส่อง สว่างไสว โอ้ยโอเคเลยนะ ดีแล้วนะคะที่เรามาก่อนเวลา เพราะว่าเราก็จะได้ไปดูแบบจุดนั้นจุดนี้อีก อืม ต้องคนที่ชอบปราสาทจริงๆนะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวก็จะเบื่อนะคะ แล้วก็แบบ ไม่ค่อยสนใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้ามาทั้งทีนะคะ ก็ต้องแบบมาชมบรรยากาศ ใช้เวลานานๆ ตรงนี้เขาก็จะมีป้ายบอก Schlossgarten ก็เป็นสวนแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ หรือว่าห้องน้ำนะสมัยก่อน สำหรับนิดดูเหมือน คล้ายๆห้องซาวน่าเลยเนาะ เพราะว่าเขาจะมีที่นั่งนะคะ แล้วก็ข้างล่างจะมีอ่างน้ำ สามารถเปิดก๊อกน้ำได้ อือก็ดูสวยเนาะ เป็นหินอ่อนนะคะ คล้ายๆหินอ่อนนะ
Ich kann dir was erzählen.
หึ น้องมันบอก จะเล่า
Dieses Schloss war zuerst da gewesen.
อือฮะ
Vor dem Schloss Neuschwanstein.
อ่า
Und der König, wo er klein war, ne?
ที่นี่นะคะ เขามาตั้งก่อน เป็นปราสาทตั้งก่อนนอยชวานสไตน์นะ นอยชวานสไตน์มาทีหลังนะคะ โอเค
So, und der König, Ludwig der Zweite, der hat das,
อ่าฮะพระเจ้าองค์ที่สองลุดวิกนะคะ
der hat das Neuschwanstein gebaut, das neue Schloss, ne?
อ๋อ ท่านเป็นคนสร้าง นอยชวานสไตน์
Und als kleines Kind
อือฮึ
hat er immer hier gespielt.
อ๋อ
Und hier hat er all seine Gedanken und Träume für das neue Schloss.
อ๋อ ตอนเด็กๆ ท่านอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็แบบเล่นที่นี่เนาะ เหมือนสวนสนามเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็มีไอเดียที่จะสร้างปราสาทที่ใหญ่กว่าเดิม โอเคอ่ะ มันก็เป็นแบบเรื่องเล่าของท่านนะคะ เขาก็แปลให้เรา หรือว่า เออมีให้เราอ่านประวัตินะ ข้างหลังก็มีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ก็เป็นส่วนด้านหลังที่เราเดินมา ทุกจุดจะมีถังขยะให้ตลอดเลยนะคะ เนี่ยเราก็จะได้แบบไม่ทิ้งมั่วเนาะ นี่เลยทางที่เรามา โอ้ยฝั่งนี้ดูสวยมาก นิดอยากให้ดูมุมนี้ สวยมากๆเลยนะ ยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ ไม่อยากจะเชื่อว่าเพิ่งผ่านมา สองร้อย ปีโดยประมาณ มุมนี้จะเห็นมุมกว้างหลายๆที่ เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งกัน ต้องมาดูไกลๆนะ มายืนไกลๆนะคะ ถ้าไปยืนใกล้ๆเนี่ย ก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะไกลเกินนะเนาะ มองจากไกลๆนะคะ คือแบบสวยมาก นักท่องเที่ยวเริ่มมา ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง โอ้โห คล้ายๆประตูทางออกนะตรงนี้ แต่ว่าเข้าไม่ได้นะคะ ตอนนี้เวลา สิบโมงสี่สิบสามนาที เราจะต้องเข้าไปตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ ก็เลยต้องรอ อีกไม่นานนะ แป๊บเดียว สิบกว่านาที เดี๋ยวโนแมนบอกว่าจะไปเดินเล่นข้างล่างตรงริมแม่น้ำ ตอนนี้หมอกบางลงขึ้นเยอะเลย เราสามารถมองเห็นวิวไกลๆได้นะคะ แล้วก็นี่เลยปราสาท Schloss Neuschwanstein โอ้เห็นแล้วนิดนึง ยัง <laughs> ดีกว่าไม่ได้เห็นนะ เสียดายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ตอน
Guck mal da.
อากาศดีๆ
Da laufen. Da läuft man hoch.
อือหือ เนี่ยทางเดินขึ้นไป ตอนแรกนี้ก็คิดว่าเอ๊ะจะอยู่ตรงไหนกันแน่เนาะ เพราะตอนแรกหมอกบังไปหมดเลยนะคะ สรุปอยู่นู่นเลยมุมนู้น
Ja gut. Dann machen wir das zusammen mit den Kindern, okay? Nächste Saison.
เนี่ย คราว หน้าค่อยไปกับเด็ก
Dann gehen wir aber heute hinten runter
ๆ อือหือ
und einmal um den See.
ผมมันอยากไปเดินเล่นรอบๆนะคะ
Alpsee.
โอเคค่ะ ไปค่ะ ไปต่อกัน ข้างในเราไม่สามารถถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอหรือว่าจับต้องกินอาหาร คือทุกอย่างคือห้ามหมดเลยนะ นิดก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เป็นเพราะว่าที่นี่เนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะ เขายังไม่ได้บูรณะซ่อมแซมหรือเอ่อเปลี่ยนอะไรใหม่นะคะ ทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิม เหมือนเมื่อ สองร้อย ปีก่อน ก็เลยจะต้องแบบระมัดระวังนะคะ คือคนไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ละรอบนะคะ ก็จากที่นิดเห็นเนี่ยทุกๆหนึ่งชั่วโมง เขาก็จะมีเอ่อคนพูดนะคะ คนแปล คนอธิบายอะเนาะ เอ่อ เป็นภาษาเยอรมันอะนะคะ แต่ว่าภาษาอื่นนี้ไม่แน่ใจนะ อาจจะต้องเอ่อเช็คดูอีกทีหนึ่งนะคะ เอ่อ Norman, was hast du gezahlt dafür? Für Eintritt?
Zwei,
Für zwei Personen? ประมาณ สี่สิบสอง ยูโร สำหรับสองคนนิดไม่แน่ใจเหมือนกันนะโนแมนเขาเป็นคนจองตั๋วในอินเทอร์เน็ตนะคะ ตอนนี้เราก็อ้อมมาข้างหลังนะกำลังจะมาเดินเล่นนะคะ เดินลงเขา ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง อ๋อ ตรงนี้ก็จอดรถได้นะ นิดหน่อยนะคะ นี่ ไปค่ะ ไปต่อกัน เดินเล่นชมวิวไปเรื่อยๆ ตรงนี้เป็น König Ludwig เบอร์หนึ่ง หรือองค์ที่หนึ่งนะ ข้างล่างก็จะมีอีกนะคะ ตรงนี้เป็น König Maximilian สอง หรือองค์ที่สองนะคะ แล้วก็นี่เลย König Ludwig องค์ที่สอง นี่เลยองค์นี้ก็เป็นองค์ที่สร้าง Schloss Neuschwanstein König Ludwig องค์ที่สอง ตอนที่ยังหนุ่มอยู่นะคะ น่าจะตอนอายุสิบแปด ตอนที่ท่านขึ้นครองราชย์นะ ประมาณนี้นะคะ หรือว่าเตรียมเตรียมขึ้นครองราชย์ท่านนี้เป็น Prinz Regent Luitpold เป็นคนสุดท้ายนะคะ เป็นท่านสุดท้ายที่อยู่ที่ปราสาทแห่งนี้ดีจังเลยเขาก็มีบอกอยู่นะ ตอนแรกนิดก็ยังคิดว่าเออไม่มีภาพเนาะ นิดอาจจะอธิบายไม่ถูกนะคะ องค์นี้เป็น König Ludwig องค์ที่สามตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง แต่ละมุมก็แบบเห็นฉากเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ สวยมาก อุ้ยเป็ดคู่ ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ก็คือตัวสีสวยๆ ท่าน้ำตรงนั้นนี่คิดว่าน่าจะปิดเพราะว่าอากาศหนาว แต่หน้าร้อนน่าจะเปิดนะคะ ก็เป็นทางสำหรับเดินเล่นนะ ถ้ามาหน้าร้อนคือดีงามอ่ะ นั่งปิกนิกนะคะ ข้างบนก็เป็นที่สำหรับเดินเล่นนะ ก็สามารถเดินได้นะคะ เอ่อ เป็นทางที่นิดเดินลงมา
Lucy, komm her.
น้ำใสจริงๆ ได้ยินเสียงโน้มมันไหมบอกลิซี่ <laughs> เรียกเป็ดเป็นลิซี่ คิดถึงลิซี่เหรอ โอ้แค่ทำท่าโยนเขาก็มาแล้วว่า โอ้ยเอ็นดู ไม่มีอะไรให้เลยหนูมันอย่าแกล้งสิ
Der attackiert,
เขาหิวเนี่ย
der attackiert mich gleich.
เมื่อกี้ตอนที่เราอยู่ในปราสาทนะคะ ก็มีพนักงานเขาเล่าเรื่องอะเนาะต่างๆ เขาก็เล่าว่า König ลูดวิกองค์ที่สองนะคะ ท่านก็ตอนที่ยังหนุ่มอะท่านว่ายน้ำจากฝั่งนี้นะ ไปถึงฝั่งนู้นนะคะ ท่านแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีมากๆเลย คือรักษาสุขภาพนั่นเองเนาะว่ายน้ำได้นะคะ ช่วงหน้าร้อนก็จะเป็นที่นี่เป็นปราสาทสำหรับ ช่วงพักร้อนนะคะ ของพระองค์ท่านเนาะ นี่เลย คือ ที่ประทับจริงๆอ่ะหรือว่าบ้านนะถ้าเรียกกันนะคะ ก็อยู่ที่มิวนิกนะ ก็ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่นะคะ โอเค ทีนี้เราก็วนกลับแล้ว ก็ทางข้างหลังนะคะ ก็เป็นแบบทางเดินเล่นต่อ ยังมีพิพิธภัณฑ์อีกนะ แต่ว่านิดคงไม่ได้เข้านะคะ รอมาพร้อมเด็กๆดีกว่า เพราะว่าเด็กๆก็จะได้เข้าไปด้วย แล้วก็ได้มาเรียนรู้อะไรต่างๆนะ ครั้งนี้ก็เลยแบบไม่เข้านะคะ ประหยัดเงินด้วยแหละ ก็ได้เวลานะคะ กลับบ้านดีกว่า กว่าจะขับรถกว่ากลับบ้านก็อีก สามชั่วโมงนะประมาณนะคะ ขับรถมาสามชั่วโมง ขับรถกลับสามชั่วโมง สำหรับทริปนี้ Schloss Hohenschwangau ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะขับรถกลับบ้านนะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ